สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาอั่นลุงก็มาถ่ายเกษตรหลังบ้านให้เบิ่งอีกเนาะครับเนาะนี่ละเกษตรหลังบ้านลุงเพิ่นนี่เพิ่นกำลังหดนี่อยู่ครับนี่กำลังหดต้นไม้เพิ่นอยู่ฝนบ่ตกจักเทื่อเด้พี่น้องเอ้ยแถวนี้ตกก็ตกบ่แห้งเนาะครับเนาะเดี๋ยวลุงสิถ่ายให้เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อครับเด้อ เดี๋ยวลุงก็สิถ่ายไปให้เบิ่งไปเรื่อยๆนี่ต้นบักฮุงหลายขนาดเลยอืมอยู่หลังบ้านเพิ่นนี่เนาะครับเนาะอืมมาทางพี่ก็หลังบ้านเพิ่นนี่ก็มีกล้วยมีหยังก็เต็มอยู่บ่กล้วยกำลังออกดอก ออกดอกปีเนาะครับเนาะมันสิเป็นเครืออืมมาทางพี่เกษตรหลังบ้านเพิ่นเพิ่นเฮ็ดแปลนดีขนาดเด้อพี่น้อง <coughs> อืมมีฮอดต้นลิ้นไม้ต้นลิ้นไม้เพิ่นเพิ่นเพิ่นตัดต้นมันลงแล้วก็มันแตกยอดขึ้นมาใหม่นะครับเนาะนี่เห็นบ่ตายยากครับต้นต้นลิ้นไม้บางคนก็เอิ้นต้นลิ้นฟ้าเนาะครับเนาะต้นนี้บ่มีอิหยังกินมันมันใบมันขมบ่หรือจั่งใดนี่ล่ะพี่น้องเอ้ยนี่มาทางพี่มีทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วย นี่ก็กล้วยหอม นี่ต้นกล้วยหอมต้นน้อยๆนี่พี่น้องเอ้ยมันบ่มีปุ๋ยบ่มันคือต้นเหี่ยวๆขึ้นสูงๆเนาะครับเนาะต้นมันบ่อวบทางพี่ก็กล้วยน้ำว้าไปทางพู้นก็ต้นขนุน บางคนก็เอิ้นต้นบักมี่เนาะครับเนาะนี่มาทางนี้ <coughs> บางคนก็เอิ้นต้นบักมี่นี่มานี่ก็ต้นชะอม ต้นชะอมครับนี่ ไปในพู้นกับบ้านลูกเขาเจ้าบ้านลูกเพิ่นแต่ว่าตอนนี้เขาก็ยังไปทำงานทำการอยู่ เขาก็ยังบ่ทันได้เฮ็ดบ้านเนาะครับเนาะเฮ็ดตั้งเสาตั้งหยังไว้ซื่อๆตั้งเสากับมุงหลังคาไว้ซื่อๆก็ตั้งนี่ก็รกขนาดบ่ว่าเพราะว่าบ่มีคนอยู่เนาะครับเนาะอุ้ยเป็นตามีงูเป็นตามีงูเงี้ยวเนาะครับเนาะนี่ล่ะ <coughs> เดี๋ยวกลับไปเบิ่งทางหน้าบ้านอีกเนาะครับเนาะก็ย่างมาทางหน้าบ้านอีกเทื่อหนึ่งเนาะครับเนาะอืมทางหน้าบ้านก็เพิ่นก็มีต้นบักม่วงหน่วยมันใหญ่ขนาดเด้พี่น้องยามมันเป็นหมากนี่ต้นบักม่วงตัวนี้หน่วยมันได้หน่วยละโลพู้นเดะจักแม่นบักม่วงอิหยังบุนี่ลุงก็เคยเอาไปกินอยู่มันหั้นบ่ค่อยแซ่บปานใดมันสิแซ่บตอนมันกำลังเหิมบักม่วงใหญ่ๆนี่มันสุกแล้วก็บ่แซ่บ พู้นเจ้าของบ้านเพิ่น รดต้นไม้เพิ่นอยู่พู้น บักหุ่งกำลังเป็นเด้อพี่น้องเอ้ย บักหุ่งกำลังเป็น <coughs> หมากกำลัง แก่ บักหุ่งบ่บ่พอน้ำเนาะครับเนาะฝนก็บ่ค่อยตกปานใด มาใส่มันปานใด นี่เห็นบ่ บักหุ่งบ่พอน้ำนี่มันอยากตายนำก็มีมันบ่ค่อยอยากติด เป็นลูกแล้วก็ตาย ร่วงตายลูกมัน คันบักหุ่งพอน้ำนี่มันก็ สิบ่ร่วง ดอกมั้งลุงว่า พู้นทางพู้นทางพู้นทางพู้น พี่มาทางพี่บาดที่นี่ ทางพี่บักหุ่งเพิ่นก็งามขนาดทางนี้ เพิ่นกำลังหด <coughs> พี่บักหุ่งดกขนาดพี่น้องทางพี่ เออ ทางพี่มันได้น้ำมันก็ มันก็บ่ค่อยร่วงตายเนาะครับเนาะมันก็เป็นตลอด เฮ้ยมาเบิ่งทางพี่เพิ่นกำลังรดน้ำอยู่พี่ เอ้ย ติดติดถนนใหญ่เลยเด้อพี่น้องเอ้ย ติดถนนใหญ่เลยนี่ถนน ทางลาดยางใหญ่อยู่กลางบ้านนี่นะครับ นี่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวลุงก็สิแพนกล้องมาทางพี่บาทที่นี่พี่พี่ นี่แหละบ้านเพิ่นก็ได้ พี่มาทางพี่อีกพี่น้องเอ้ย ต้นดอกไม้ต้นอิหยังนี่ดอกอิหยังนี่ไผฮู้แน่นี่ ลุงบ่ฮู้เนาะครับเนาะ รถเพิ่นก็จอดอยู่นี่ละ <coughs> รถเพิ่นก็จอดอยู่นี่เนาะครับเนาะ นี่ต้นทับทิม กำลังเป็นลูกเนาะครับเนาะนี่ต้นทับทิมกำลังเป็นลูกเลย แต่ว่าบ้านลุงนั่นเอิ้น เอิ้นหมากพิลา หมากพิลาเนาะครับเนาะ นี่ต้นทับทิม ก็ต้นบ่ใหญ่ดอกครับนี่แต่ว่ามันเป็นหมาก กิ่งเดียวนี่มั้งนี่เป็นลูกกิ่งเดียวนี่เป็นหมากกิ่งเดียวนี่เนาะครับเนาะ มาทางผีบาทที่นี่ บักฮุ่งเพิ่นก็ตายนำแหน่ก็มีเพราะว่ามันแล้งหลายเพิ่นบ่ได้รดน้ำมั้งทางพี่ หรือมันเป็นน้ำดินก็บ่ฮู้เนาะครับเนาะ เชื้อรากินรากมันบ่จักลุงว่า นี่ต้นนี่ มันอยากตายเลยนี่น่านี่สงสัยเชื้อรากินติกินรากมัน <coughs> พี่มาทางพี่ก็ ศาลเพิ่นเนาะครับเนาะ ศาล ตายงตายายศาลตายายเหรอ เป็นตาอยู่อยู่เด้อครับเอ้ย คันปลูกเกษตรเต็มนี่ก็โห เป็นตาอยู่อยู่เด้อครับ บ้านเพิ่น เนาะครับเนาะ นี่ลุงก็แพนกล้องมาทางพี่อีกบาดที่นี่ นี่ละบ้านลูกชายเพิ่นที่ว่า <coughs> ที่ว่าเขาตั้งเสาแล้วก็มุงหลังคาไว้นั่นเนาะครับเนาะหลังใหญ่อยู่เดี๋ยวว่าเจ้าของเขายังไปทำงานหาเงินหาหยังมาสร้างบ้านอยู่เขาเจ้าบ่ทันพร้อมเนาะครับเนาะอู้ยแต่ว่าเขา <coughs> เอาดินเขามาถมเต็มเบิดล่ะ เหลือแต่สิแอ้ม <coughs> หาอิฐมาก่อแอ้มเนาะครับเนาะแต่ก็เทพื้นเทหยังก็อยู่ได้เด้นี่ถ้าออกก่ออิฐก่อหยังขึ้นรอบข้างมานี่เนาะครับเนาะก็อยู่ได้แล้ว หลังใหญ่เด้พี่น้องเอ้ยจักแม่นจักเสาบุนี่หนึ่งสองสามสี่ <coughs> สามสี่สิบสองเสากับหลังบ้านอีกเนี่ยโอ้บ้านหลังใหญ่ขนาดเนาะครับเนาะเดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนเด้อครับเด้อคลิปหน้าจะพอกันไหมเนาะครับเนาะ